ตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลส่งผลให้การจราจรติดขัด มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ โดยเมื่อเวลา 23:30 น.ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร รายงานน้ำท่วมขังในถนนสายหลักดังนี้ ถนนรัชดาภิเษกบริเวณแยกเทียมร่วมมิตร ถนนประชาสงเคราะห์บริเวณหอนาฬิกา ถนนประชาสุขบริเวณปั๊มน้ำมันซอยอินธรรมระ 45 ถนนลาดพร้าวบริเวณเจ้าคุณสิงห์ซอยลาดพร้าว 122 ถนนพัฒนาการบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย ถนนนวมินทร์บริเวณซอยนวมินทร์ 105 ถนนสุขุมวิทบริเวณสุขุมวิท 39 และ 71 รวมถึงบริเวณปากซอย 22 บ่อสูบพระโขนง ถนนพระราม 4 บริเวณสุขุมวิท 26 ถนนอโศกมนตรีบริเวณซอยซิโนไทยสุขุมวิท 23 ถนนจันทร์บริเวณปากซอยรัชดา 30 และบริเวณซอยบำเพ็ญกุศล ถนนเซนหลุยบริเวณถนนจันทร์ ถนนอโศกมนตรีบริเวณปากซอยมสว ถนนศรีวราบริเวณหน้าทาวน์อินทาวน์ ถนนหมู่บ้านเศรษฐกิจบริเวณคลองบางจาก ถนนจอมทองบริเวณซอย 8-10 ถนนสวนพลูบริเวณเทคนิคกรุงเทพสาทร ถนนเอกชัยบริเวณหน้าบิ๊กซี และบริเวณซอย 58-62 ถนนนราธิวาสราชนครินทร์บริเวณซอย 7 ถึงแยกรัชดา อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าวันนี้พบว่าในพื้นที่กรุงเทพยังคงมีฝนตกเล็กน้อย และยังมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ส่งผลให้การจราจรเริ่มติดขัด ทำให้แฮชแท็กน้ำท่วมพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว